Ulti ปึ๊บดวงดีอย่างนี้3 buff ปึ๊บเมื่อกี้ ulti 15ลิงลงไป1ที ulti มาเป็น34อ่ะโอ้โห steal ของอากาชินะครับ สวยครับ เปิดโอเค buff เรามา ต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับช่อง So-Saint Channel กันอีกแล้วนะครับกับเกม Kuroko Street Rivals นั่นเองนะครับวันนี้นะเราจะมา เพิ่มเติมมิโด2นะครับเพราะว่าผมไป มิโด SP อ่ะผมไปปลุกพลังมาแล้วผมเล่นรู้สึกว่ามันโคตรสนุกนะครับคือที่จริงอ่ะปลุกแบบดีสุดๆอ่ะคือมันปลุก5ปลุก5เนี่ยคือดีสุดแล้วครับเวลายิงพลาดเนี่ยมันจะมีโอกาสไม่ใช่โอกาสสิเวลายิงพลาดเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับในลูกต่อไปอ่ะ 3% ให้นะครับเรายิงพลาด1ลูกมันเพิ่มให้ 3% 3 แต้มนะครับ 3% stack ได้3ครั้งก็เท่ากับว่ายิงพลาด3ลูกก็ 9% อ่ะอันเนี้ยคือดีที่สุดครับของปลุกมิโดริมะเนอะ แล้วก็ได้3แต้มบวก5ด้วยส่วนปลุก6เนี่ยผมว่าเฉยๆเนอะ เนี่ยมันแบบมันหลบอ่ะ อันนี้แล้วก็วิ่งไวเฉยๆผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ว่าที่เดี๋ยวมันต้องทำอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเอาวิ่งบวก5ครับเพราะว่ามิโดตัวมันไม่ได้เร็วมากนะครับ และที่ผมทำมาเนี่ยคือทำมาปลุก4เนอะใครที่ดูไลฟ์อยู่อะครับผมทำถึงปลุก3แล้วบอกเดี๋ยวผมจะทำถึงปลุก4นะครับตอนแรกอะผมจะทำแค่ปลุก4แล้วคิดไปคิดมาเดี๋ยวทำปลุก5ปลุก6ไปเลยดีกว่าไหนๆก็ทำมาแล้ว นะครับ เพราะมันก็มาขนาดนี้แล้วอะ คือปลุก1เนี่ยมันก็สามารถทำให้แบบ buff มี3 buff ได้นะครับช่วยเรื่อง ulti ส่วนปลุก2เนี่ยเวลายิงในวงนะครับ ulti วงเวลายิงไม่ลงเนี่ยจะมีโอกาส1ครั้งนะครับที่วงจะไม่หาย ครั้งต่อไปยิงไม่ลงก็หายเหมือนเดิมนะครับมันให้1ครั้งนะครับ ส่วนปลุก3เนี่ยโคตรดีครับ คือเมื่อเราเปิด ulti แล้วได้3 buff เนี่ย และเรายิงลง เราจะได้ ulti 10หน่วยครับเราจะได้ ulti 10พลังงานนะ10พลังงานนี่เยอะมากนะครับเพราะมิโดริมะ SP เป็นตัวใช้ที่ใช้พลังงานแค่40นะครับ ซึ่งมันยิงลงมันได้10หน่วยรวมกับลูกที่มันยิงลงอีกนะครับก็ประมาณ10กว่า เป็นประมาณ15ถ้าใช้รูนอาคาชิอีกก็ประมาณเกือบ20นะครับโอ้โหแบบเยอะนะฮะ แบบเยอะมากก็หมายว่าถ้าเปิด3 buff เนี่ยและถ้าแบบได้ของดีอีกฝ่ายยังไงก็ต้องถ่วงนะแล้วถ้ายิง2ลูก ulti ก็แทบจะมานะครับส่วนปลุกที่4เนี่ยมันจะทำให้ถอยไวครับ ถอยไวเฉยๆไม่มีอะไรครับก็แต่ว่าดีไหมดีใช้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่ผมไม่ได้ใช้ท่าเนี้ย ตอนผมไม่มีปลุก4อ่ะ ผมใช้ปั๊บผมโดนตบยับเลยแบบเขาวิ่งทันโดนตบยับครับแต่พอใช้ท่าเนี้ยกลายเป็นว่าเขาตบไม่ค่อยโดนนะครับแต่ว่าก็ยังโดนรบกวนอยู่ก็ยังดีครับยังดียังได้ใช้อยู่นะ และพรสวรรค์ที่ผมอัพเพิ่มมาก็ 95% ละ คือผมอัพก็เกือบเต็มแล้วอ่ะ เนี่ยมีแบบขอบอลแดดถอยนะครับ แล้วก็มีจนถึงกันนี่นะครับชูมือนะผมไม่อยากอัพท่านี้ให้มัน 100% อ่ะมันเปลืองบัตรอ่ะ เนี่ยมันล้มแล้วมันก็แบบชูต่อมันผมมันเฉยๆเนาะเจออาคาชิหักขาไปก็ ulti ไปก็ลงเหมือนเดิมนะครั ส่วน rune ที่ผมจัดนะครับมี2เซต นะ คือจะจัดตามผมก็ได้หรือไม่ก็ได้นะครับผมจะมี2เซตที่ผมชอบเล่นนะครับคือ1 rune พลังงานนะครับอันนี้เป็นพลังงานเริ่มต้นเลย นี่พลังงานเริ่มต้นนะครับมันใช้40หน่วยมาเริ่มมาครับได้30หน่วย นะอันนี้พลังงานสะสมนะแล้วก็ rune อากาชิเนอะ เวลาส่งให้เพื่อนเล่นครับรอแป๊บเดียวปุ๊บ play แรก ulti มาผมรับบอลเปิด ulti shoot ปุ๊บ ถ้าลงปั๊บไหลครับไหลแน่นอนครับ นะแล้วก็มีอีก rune หนึ่งคือจะเป็นเซตนี้ครับเซตยิง นะครับก็จะใส่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ rune ฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นคุมเกม3แต้มนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ยิงแม่นขึ้นนะครับส่งบอลอะไรรอบครอบขึ้นแถม rune นี้มีสิทธิ์ตัดบอลด้วยเนาะคุมเกมนะครับแล้วก็กันล้มได้หน่อยนึง ส่วน rune ก็เป็นอากาชิเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้อง รอ ulti นานหน่อยนะครับซึ่งถ้าเราเปิด buff ulti มาเนี่ยแล้วเรายิงไม่ลงอ่ะ อันเนี้ยเกมเนี้ยเราอาจจะหงอยครับ เราจะหงอยนะเราต้องรอ ulti นานหน่อยนะครับไออันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราเปิดมาแล้วเรา ulti มาปุ๊บเราได้ ulti ไม่ดีมันก็จะหงอยเหมือนกันครับแต่ว่า คืออย่างน้อยว่าเราได้ลุ้น ulti แรกไปแล้วครับ ulti สองมันก็จะมาไวหน่อย ส่วนอันเนี้ยกว่าจะได้ ulti แรกทีมันก็นานครับกว่าจะได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับแล้วก็ก่อนจะไปดูฝากกด Like,กดShare กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย คือตอนนี้เปิดมาเราได้เลือกก่อนอีกแล้วครับแล้วก็เพื่อนตัวเดิมครับ
止めるか、無理だな。
เพื่อนตัวเดิมผมเคยเจอนะคนนี้ผมเคยเจอ แล้วก็คอนโซลดอลล็อกก็ผมก็เคยเจอบ่อยนะครับคนนี้เล่นเป็น อาโอมิเนะเก่งนะครับ โอเคสะดุดแย่งคิโยนะครับ ถ้าเรามีอาโอมิเนะด้วยนี่เราจะแจ่มแมวนะ อาโอโซนได้ไหม มันต้องงี้ครับ เราให้อาโอโซนเล่นครับพอเรามี ulti เราค่อยเล่นนะ อันนี้คือ comp ที่ดีนะครับ อีกฝ่ายเป็น comp ดั้งเดิมนะครับ ขอแค่เรากันมิโดหนึ่งได้นะครับเราก็จะแต้มไม่ไหล อาคาชินี่ผมแค่ชูมือมันก็น่าจะไม่ลงแล้วก็ไปวัดที่ rebound ครับ มันจะต้องพึ่งหลายอย่างนะ ทีมเรา3ถ้วยแดงนะครับทีมเขา2แดง1ม่วงนะฮะ ก็ทีมเราเป็นตัวโกงถึง2คนนะครับ เป็นอาโอโซนบวกกับมิโด SP นะครับเป็น2ตัวละครที่เก่งที่สุดณตอนนี้นะครับ อันดับ1กับอันดับ2เลยนะไม่ก็1คู่เลยก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะให้นะครับ แต่ตอนนี้ผมแบบใจผมให้เอามิเนะอันดับ1นะฮะ เอาเป็นมิโดริมะอันดับ2นะครับ SP นะ ก็เพราะว่ามันโดน nerf ไปอ่ะ มันโดน nerf ไปมันเลยความแม่นมันหายไปนะครับ จังหวะนี้จัมบอลครับเราได้ฮะเราถือบอลแล้วก็ให้เพื่อนเล่น สวยครับ เอาไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น เราเก็บพลังงานไหมครับเมื่อถ้าเพื่อนเรา
ここから先は
เขาเรียกว่าอะไรทำแต้มได้อย่างนี้พลังงานเราจะมาไวครับ เราตอนนี้อยู่ที่เกมรับนะผมก็ชูไป คอยสกรีนเอาให้เพื่อนนะครับ ส่งบอลให้เพื่อน เพื่อนเล่นน่าจะลงนะเพราะว่าเมื่อกี้ดังลงโอเคครับ แตกลงไปครับ4แต้มละ นำมา28-40เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่28-40พลังงาน28เฮ้ย
やはり話にならないな。
ผมล้ม คือต่อให้ท่ามิโดริมะมันจะทำให้แบบช่วยกันล้มแต่มันก็ไม่ได้ช่วยเสมอ แบบไม่ได้กันล้ม 100% นะ สวยครับ
勝つからさ。
3 นาทีครึ่งนะฮะอันติเรามาแล้วฮะ เพื่อนเล่นไป3เพ เพื่อนเข้าโซน
ここから先は蹂躙するの。
ที่จริงผมไม่ควรเปิดนะจังหวะเนี้ย เพราะว่าเพื่อนอยู่ในโซนนะเราควรให้เพื่อนเล่นไปก่อน เราควรให้เพื่อนเล่นไปก่อน เปิดโอเคอันนี้เราเกลือครับ
ここから先は蹂躙する。
จริงผมอยากให้เพื่อนเล่นมากกว่าเดี๋ยวอันติเขาหมดนะ สวยครับ ปึ๊บถอยไม่ลง <laughs> บอกเขาอยากให้เพื่อนเล่น <laughs> แต่ว่าตัวเองซัดแล้วนะครับจังหวะนี้เพราะผมคิดว่าน่าจะสแต็กลง ปึ๊บ1 2โอเคเอาเพื่อนโซนหมดแล้วเหรอไวจัง
まだだ。
ซ้ายผมช่วยว่าละ อันตีหมดนะครับส่งเพื่อนก่อนเพื่อนขึ้นไป2สวยครับ ลูกต่อไปผมว่าผมลง ผมน่าจะลงนะครับเรามีแตกไป2ลูกแล้วเฮ้ยผมล้ม
勝つのは
โอเค
俺だ。
ปึ๊บ1 2เฮ้ยไม่ลงอีกเหรอลูกที่3แล้วนะ ลงนะครับ สวย เอาเมียนติละโอกาสโล่งๆเนี่ยหายากนะแรงอย่างนี้เมื่อกี้อากาจิเขาวิ่งเข้าไป rebound เฉยเลย
走れ。
อยู่ดีทีมเรากระโดดครับ เอาช่วย ช่วยซ้อน <coughs> ไม่ลง
ここから先は蹂躙するのみ。
โอ้โหลงนะครับ แต่เรานำเยอะอยู่แต่ประมาทไม่ได้ทีมเขามีมิโด1เขามีมิโดริมะ1ครับ ส่งเรามา โอเคเพื่อนไม่เป็นไรทำแต้มไปก่อนครับสวย ถ้าเพื่อนส่งเรามาเราก็เปิด ulti แต่เมื่อกี้น่าจะกังวลเรื่อง steal ของอากาชินะครับ สวยครับ เปิดโอเค buff เรามา ต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้ อย่างนี้แต้มเราน่าจะไหลนะ ไม่ลงไม่ลงเราชูอยู่โอ้ย ถอยไม่ลงไม่ลงไม่ลง ต่อไป
勝つのは
ถอยด้วยโอ้โห
俺だ。
ไกลขนาดนี้ ไม่ลงนะครับ
止めるか。
โอเครบกวนได้ ไม่ลงแต่โดดเบียดนะ
走れ。
ชูได้อยู่ครับไม่ลงครับ เฮ้ยเขาใช้2 ulti เนาะ เข้ามา2แต้มนะไม่ลง แต่เรา rebound เหมือนจะ rebound แพ้นะครับเกมนี้ โอเค ไม่ลงนะครับการชูมือของเรานะ การชูมือของเรา เพื่อนส่งเราได้นะครับโอเคก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีให้อากาชิเสียบอลฟรีเอ้ยเสีย ulti ฟรีนะครับ โอเคจะพยายามจะหักขานะ ผมก็ไม่ยอมปล่อยให้มันหักขาง่ายๆนะ โอเคชูดแสกลูกนี้น่าจะลงนะลูกสแต็ก ผมมี ulti ผมบอกเพื่อนก่อน มี ulti แล้วต้องบอกเพื่อนนะเพื่อนจะได้รู้ กดไม่ลงนะ โอ้ดวงไม่ดีนะได้มารอบเดียวเฮ้ยลบ เราห่วง3นะเราห่วง3 2อย่าไปห่วงมากครับโอ้วิ่งไม่ทัน16-10นะแล้วก็เหมือนจะ เธอต้องเล่นหรือเปล่า ฮึบถอย เรามีกบนะกบกลวยมันกลวยมันทำให้แบบแคบลงนะ แล้วก็มีทำให้ถอยไวนะครับ มันทำไป3แต้ม คือเราจะทำแบบ30แต้มแบบตอนเข้ามาใหม่ๆนี่ ยากมากนะ ยากมาก ต่อให้มี2 rebound แล้วชนะแบบชนะ rebound นะก็ยากอยู่ดีนะ กดโอ้โหผมไม่น่าเดินถอยหลังเลยวะ มี ulti นะครับบอกเพื่อนก่อน
止めるか。
ผม2โอเคเขาส่ง อะไรเราห่วง3เราห่วง3ถ้าเรากัน3ได้นี่โอกาสชนะเราสูงมาก แล้วก็ ulti เรามาเรื่อยๆนะครับ โอเคลงเฉยเลยนะครับ เราเหมือนกับว่าจะเดินพยายาม steal เราขยับไปหน่อยนึง ยังไงอะ เรากันข้างในให้ ตอนนี้เรากันแค่3แต้มก็พอนะลุมเลย นี่ผมยึกผมอย่างนี้เลยผมชู ผมไม่สนผมชู ถ้าเรากัน3แต้มได้เราก็ชนะแล้วครับเราปล่อย2 6แต้ม สบายครับให้มิโดเล่นนะเอ้ยให้เอามิโดเล่นนะที่เหลือ จัดการเลยเพื่อน สวยงามโอเคก็ชนะแล้ว8แต้ม สบายสบาย ไม่ลง เรายืนชูเรายืนชู ยืนชูเป็นมิยามาสึ อุ้ยเพื่อนตบไปโดด นะครับเรานำเยอะ6แต้มเนี่ยมองหาเพื่อนแล้วก็กดดิฟถอยแล้วก็ไม่ลง <laughs> แล้วจะยิงเยอะแต่ว่าโอกาสลงมันสูงนะเนี่ยถ้าผมปลุก5นี่มันน่าจะดีกว่านี้นะครับมาถึงเราได้หยิบก่อนนะ ผมลืมบอกไปนะครับว่า มันควรมิโดเนี่ยมันควรเล่นกับตัวแบบว่าตัวทำแต้มอีกคนหนึ่งจะดีนะครับ นะมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามันเล่นเป็นตัวแบกแต้มคนเดียวเนี่ยมันจะเล่นลำบากหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะโดนลุมประกบ2นะ ถ้าเรา มีคนมาช่วยทำแต้มอีกคนนะครับมันก็จะมีคนช่วยเก็บ ulti ให้แล้วก็ ulti ก็จะ เล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เล่นโคทาโร่นะเนี่ยแบกแต้มนะครับผมก็จะ เล่น rune พลังงานเริ่มต้นนะครับ อีกฝ่ายเป็น PG 2 ตัวนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังคือตัดบอลนะครับ เพราะว่าคุโรโกะ2เนี่ยตอนมาใหม่ๆเขาไม่ได้เล่น rune steal กันนะแต่ว่าตอนนี้เขาเล่น rune steal กันแล้วครับเพราะว่าเกิดการเรียนรู้กันหลายอย่างนะครับว่า ตัวมันค่าคุมเกมและ steal เยอะพอตัวนะครับตัดบอลโหดมากนะครับ เราต้องระวังกันดีๆนะครับบวกกับโคทาโร่นะไม่ใช่โคทาโร่บวกกับ มันชื่ออะไรนะ เนี่ยไอ้ขวาสุดมันชื่ออะไรลืมไปแล้ว ชื่ออะไรวะ นึกไม่ออกช่างมันเถอะโคทาโร่มันตัวซ้ายสิ <laughs> อยู่ดีก็ลืมชื่อมันชื่ออะไรวะ อ๋อไอทาคาโอทาคาโอ ผมลืมชื่อเฉยโอ้แล้วไอ้ฝ่ายเป็นเคโตะนะครับเป็นเคโตะกับปิโกะนะครับคือสองคนนี้นี่แบบเก่งมากนะครับเซนเตอร์กับ คู่หูดูโอนะแล้วผมจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ดูสิ มา เรามีพลังงานไวนะครับ
よっしゃ、行くぜ。
ผมจะคอยชูอย่างนี้นะ เขาเล่นสายแสงนะผมรู้แล้วโอเค ให้ผมขอ assist หน่อย
ちゃうよ。
ผมขอ assist ผมขอ assist ไม่ลงนะครับ แต่ผมจะทำการ ปึ๊บ สองอุ้ยเพื่อนไป steal เหรอ
こうなると思ったんだわ。
ผมลืมดูด้วยนะว่า rank ทีมเรา rank เท่าไหร่นะ ปึ๊บยึกยึก อ๋อส่ง นะครับ โล่งไหมไม่โล่งลงนะครับเราบอกเพื่อนว่าเรามี ulti นะฮะ เรามี ulti แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาวัดดวง ว่าเราจะดวงดีเปล่าโอ้โหไกลผมพลาดอันนี้ผมต้องเล่นข้างในเนาะเพราะว่าเพื่อนขอสลับมา ulti ปึ๊บดวงดีอย่างนี้3 buff ปึ๊บเมื่อกี้ ulti 15ลิงลงไป1ที ulti มาเป็น34อ่ะโอ้โห โคตรเยอะ
取られません。
นะครับอันนี้เขาน่าจะถ่วงเวลานะ อันนี้เขาน่าจะถ่วงเวลาผม เฮ้ยผมล้ม สวยครับ
バスケは一人でやるものじゃない。
เฮ้ยโดนตัดบอล โดนตัดบอลนะ ผมก็พยายามจะกัด กัดไม่อยู่ไม่ลงโอ้โห ดวง ไม่ลงเฮ้ยทีมเราดวงดีนะเนี่ย ปึ๊บถอย ไม่ลงนะครับ เมียนตีอีกรอบบอกเพื่อนได้นะ เมียนตีอีกรอบ โอ้โหโดน2แต้มไม่เป็นไร เรามี ulti เราบอกเพื่อนได้ครับ แล้วเราก็ยืนถูกยืนโชว์ แล้วกดได้ buff เดิมนะครับ3 buff เหมือนเดิม ulti ไหลอีกแล้วฮะ เราดวงดีจัดนะครับ และ3 buff ที่โกงมากนะครับ
今度は取られません。
เขาถึงก็ต้องถ่วงนะฮะ ไม่ถ่วงไม่ได้นะครับ ไม่งั้นไหลนะ
今度は取られません。
คือต่อให้เขาจะตัดบอลได้ แต่ถ้า เขาโดดพลาดจังหวะเดียว มันโล่งนะผม ฮึบสวยครับเพื่อน
今度は取られません。
สวยครับ แต่ ulti ผมยังอยู่ฮะเดี๋ยวผมจะยิงจังหวะแรกเลย นะครับ ผมจะไม่ยึก ปึ๊บขึ้นเลยอ้าวแล้วลงซะด้วยโอ้โหถึงเขาจะโดดนะครับแต่ลงนะแม่นเฉยเลย มี ulti แล้วครับโอ้โหไหลผมบอกแล้วแค่ยิงลงอ่ะไหลครับ อันนี้ผมใช้รุนพลังงานนะ แบบไหลอ่ะ แต่ความแม่นมันจะลดลงแต่เราใช้ ulti เข้าสู้ไง
逃げられねえぜ。
โดนเลย
俺のホークアイからは。
นะครับถ้าลูกนี้ ulti ไม่ได้ก็น่าจะ เนี่ยอันเนี้ย ulti ไม่ได้แล้วครับ ulti เขาเรียกว่าอะไร buff ไม่ดีแล้ว โอเคตบได้ โอเคเราส่งให้เพื่อนเล่นครับ buff เราไม่ดีเราส่งเพื่อนเล่น
バスケは一人でやるもんじゃない。
อุ้ย ลืมไปนะครับ ผมลืมว่ามันต้องระวัง ผมล้ม หัวโดด จ้วง หนึ่งตรง นึกว่าสองเดายากนะ อีกฝ่ายเขาเก่งแล้วไปเพื่อนเล่นครับ reset พลังงาน ปึ๊บส่งคิโยชิไปเบิ้ลโอทาโร่ดึบเข้ามา สวยงามครับ เรากด ไลค์ให้เพื่อนไปหนึ่งที ครูนะครู ปึ๊บเข้ามา ตรง โอ้โหโดนไม่ทันไม่ลงสวยงาม
最も必要なプライドは
ปึ๊บส่งเพื่อน ulti ยังไม่มีครับเอาค่อยๆเล่น3สวยงาม มันต้องอย่างนี้นะครับแต่ ulti ไม่ได้ฮะไม่เป็นไร เราให้เพื่อนเล่นไปก่อน เพราะว่าแต้มมันแบบเขาเรียกเจอแรงสูงครับมันต้องไม่ประมาท โดน2นะ ผมคิดว่าผมอยากยิงเอา stack สักลูกหนึ่งเหมือนกันนะตอนนี้ โอเคผมเอา stack ยิงไม่ลงไปหนึ่งลูกครับโอเคเพื่อน rebound ได้ด้วย อันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับเพราะเพื่อน rebound ได้ ฝากผมให้โคทาโร่เล่น1 2ยืดดิง ผมหลบเพราะว่าถ้าผมเก็บมันจะ shot clock เกมจะได้ไหลไป1โอเคตามแต้มหนึ่งครับไม่ใช่แต้มสิเราสินำเราไม่ได้ตาม
バスケは一人でやるもんじゃない。
โคทาโร่ฝาก ช่วงนี้โคทาโร่คนเล่นเยอะนะ ปึ๊บผมมี ulti โอเค ผมมี ulti ละ เราเมื่อกี้เรายึกหลอกไปนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อเราหรือเปล่า เฮ้ยล้ม สวยเพื่อน โอ้โหโดดไป
前に全力で備えろ。
โคทาโร่ ฮึบโอเค buff เนี่ยเราได้หมีพายแกะสลักเราก็ยิงลงอย่างเงี้ยแหละครับ ใช่ไหมล่ะถึงเขาจะเป็นปีโกกับเคโตะแต่ถ้าเขาดวงสู้เราไม่ได้ เราก็มีสิทธิ์ชนะสูง เอื้อ เราจะเอาไงต่อดี ฮึบผมดิฟข้างโดดโดนโอ้โหลูกลงด้วย พลาดว่ะ นี่น่าส่งสวยครับเพื่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่น safe แล้ว ผมให้เพื่อนเอ้ย ลงอีก นี่ผมส่งให้เพื่อนนะ ยังไงนี่อีก ฮึบถอยไม่ลงเฮ้ย ulti แล้วโอ้อันนี้อยู่ใน ulti นะแต่ไม่ลง
今度は取られません。
ulti ปะเนี่ย Vanishing Dive นี่ไงเดี๋ยวผมชูได้ ผมมี ulti บอกเพื่อน สวย ผมตบให้เสมอ ถอดคอกไปก่อนครับเกมแรกมาก็ตึงเลยอ่ะ คือแบบโอ้โหเมื่อกี้ถ้าลงไปนี่จบไปแล้วนะไอ้ลูกที่ผมยิงอ่ะ ส่ง ขึ้น ผมมีอันติ เพื่อนส่งไหม ส่งโอ้โหไม่ลงครับเพราะว่าเพื่อนอีกฝ่ายกระโดด
最も必要なプライドは
แล้วมันไอ้นี่ด้วยอ่ะครั้งที่แล้วมันไม่ลงครั้งนี้ก็มันไม่ลงอีก ครั้งต่อไปน่าจะลงนะครับ ผมตบให้ ส่ง หนึ่ง ส่ง ม้วนขึ้น ไม่ลงโอ้โห3ลูกติด คือรุ่นเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับมัน ความแม่นมันหายไปหน่อยนึงนะ โอ้โหโดนคอมโหดด้วยนะ ปึ๊บถอยยิงลง เมียนติ นะครับเราเมียนติห่าง3แต้มนะไม่รู้ทันไหม ต้องกันให้ได้ครับกันไม่ได้ก็จบ
今度はもう
เขาจะ vanishing dive
絶対に負けません。
ผมพยายามหลบอยู่ ขาล้มปึ๊บ โอ้โหลงจบเลยอย่างเงี้ย ผมไม่ได้โดด ตุก5นะครับ ปึ๊บ เขาโดดแล้วนะคือแบบตี้เขาเก่ง ตี้เขาเก่งเข้าใจได้ตี้เขาเก่งมากครับ ไม่แน่ใจเขาแข่งไหม